สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ที่เกาะสมุย เราจะพาทุกคนมาดู หินตาหินยาย นี่มาดูกันเลย อันแรก นี่คือหินยาย ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นโขดหินใหญ่ๆ เนี่ยอยู่ตรงนี้ มันก็จะมีน้ำ เสาะเสาะเสาะเข้าไป แล้วก็เดินลงเนินมาแล้วมาดู แล้วก็ขึ้นไป เดี๋ยวจะไปดู พาไปดู หินตา อยู่คนละนี่กันนะ อยู่คนละฝั่ง อยู่ที่หินคนละก้อนนะเพื่อนๆ เวลาเราเข้ามาแล้วก็เข้ามาในซอยเล็กๆ ตรงนู้นเป็นหินตา ต้องเดินข้ามไปอีก ฝั่งหนึ่ง แต่เราจะซูมให้ดู เราก็เดินไม่ไหวแล้ว ก็จะเป็นลักษณะนี้ ตั้งอยู่ตรงนี้ เหมือนมาก เดี๋ยว นี่แล้วก็นั้นมีคนเดินไป เราเดินไม่ไหวละ เราดูบรรยากาศรอบๆ ก็ไม่มีอะไรมากตรงนี้ มีแค่หินตาหินยายแล้วก็ โขดหิน อันนี้หินอะไร อันนี้น่าจะเป็นครัวซอง เนี่ย ผสมผสานกันไปพูดไปเรื่อย ฝั่งโน้นก็เป็นโขดหิน นี่ก็เป็นหิน มีแต่หิน อันนี้ใหญ่ ตรงนั้นก็เหมือนนะ เห็นไหม แต่มันไม่ตั้งเหมือนหินตาตรงนั้น ตรงนี้ก็เหมือนนะ ดูดีๆ เนี่ย เห็นไหม อันนี้น่าจะเหมือนกว่าอีก ให้ทุกคนจินตนาการตาม เนี่ย ถ้า เข้ามาในซอยเล็กๆก็มีที่รับ ฝากรถ มันไม่มีที่ให้จอดรถฟรีๆนะเพื่อน ถ้าเพื่อนจะมา แต่ว่าน้ำใส ร้อนหน่อย เนี่ย น้ำใสๆตรงนั้น นี่ ไป รอบๆก็ ไม่มีอะไรตรงทางเข้าก็มีกะละแมขาย กะละแมกะปิ กุ้งแห้งอะไรประมาณนี้ เนี่ย คล้ายๆว่าเป็นจุดรับลมชมวิว ตรงนี้ก็จะเป็นหาดทราย นี่ก็จะเป็นเนิน น้ำใสมาก หินตา ซูมอีกที โย นี่ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า